เห็น หมู่บ้านตุ่นก็ย่างอยู่แถวนี้แหละ มันบ่เห็น ดอกน้อยๆ เดี๋ยวแนมไปอีกอาจสิเห็นอีก นี่จ้า กำลังอ่อน โอ้ย จะสอนนำข่อยบ่นี่ ป๊าด เก็บเห็ดมาดงนี่ ผมแต่มาพ้อเห็ดนี่ ดอกใหญ่ดอกตี ดอก สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้พบกับตุ่นบ้านสวนอีกแล้วนะจ๊ะ พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดอีกตามเคยจ้ะ มื้อนี้เฮามาพ้อเห็ดยอหมู่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ภารกิจตามเคยพี่น้องเอ้ย ใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง นี่ ป๊าด ตั้งแต่เก็บมาเพิ่งจะพ้อเห็ดยอหมู่ใหญ่ เนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ ป๊าด พี่น้อง นี่ ไปเก็บเอา เข้าบ้านเก็บ เก็บแล้วค่อยตัดขาดีๆ นี่ตัด
เห็ดก้อย
นี่ล่ะเห็ดก้อยพี่น้องเอ้ย
กำลังงาม
หมู่บักใหญ่ ตัดขาล่ะ เด็ดเอาอันใดน้อยๆ ปกเอา เปิดดูนะคะ อ่ะ ตัดขา หมด
หมดแล้ว ได้หมดแล้ว
อีก เดี๋ยวเด้ ดอกนึง สองดอก
หลายบ่ทันเก็บ
เคลียร์อีก เคลียร์หลายเห็ด ว่าเอาปกไว้เลย เคลียร์หลาย เห็นอันดอกง่ายๆ เก็บเอา ไป เห็ดผึ้งก็เก็บแล้วนะ
นี่นั่นล่ะ
นั่นดี นี่อุ้มใหม่ เออ นี่ดอกนี่
เห็ดยอ
นี่ สวย เลียนแบบบ่าวยงเด้อพี่น้อง เอาใบตองฮองกะต่า หมานอีหลี ใบตองฮองกะต่านี่หมานอีหลีพี่น้อง
อย่าหาเล่น
นี่สองดอกใกล้ๆทางนี่ค่ะพี่น้อง นำทางย่างเลยนี่ เราบ่เห็น หมู่บ้านตุ่นก็ย่างอยู่แถวนี้แหละ มันบ่เห็น ดอกน้อยๆ เดี๋ยวแนมไปอีกอาจสิเห็นอีก นี่จ้า กำลังอ่อนๆเลยพี่น้อง ไป เคลียร์ต่อ นี่จ้ะ มาใกล้ๆกันกับพ้อเห็ดปวกพี่น้อง ก็มีสองดอก ออกมาสองดอก ขาเปื่อย มาพี่น้อง นี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหันเก็บไปแล้ว นี่ ทันได้ถ่าย เก็บก่อน สี่ดอกพี่น้อง งามคัก ไป เก็บ นี่ เห็ดผึ้งตองบ่ ว่า ตัดขาไปโลด อิหยัง เห็ดผึ้งบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งอีกดอกหนึ่ง ทางพุ้น ไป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  ฝนก็ย้อย โอ้ โทรศัพท์เปียกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดเอา ไป ใส่ละ ค่อย โอ้ย หัว ได้ละ เห็นแล้ว นั่น เห็นแล้วไปพี่น้อง เห็นแล้วเนาะ <laughs> นี่จ้า เก็บ เก็บ เก็บเฮา คนก็เข้ามาแล้วเด้ แต่หันคือบ่เห็น แต่บ่สังเกตอีหลีก็บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย สีเดียวกันกับใบไม้ ห่อข้าวต้มมากินนำอยู่มื้อนี้ เฮ็ดข้าวต้มผัด แล้วก็ได้ใส่หวาย ใส่วางในป่านี่ล่ะ ที่เฮามาขอเก็บเห็ดเนาะ ได้อยากได้กิน แล้วเอาข้าวต้มขนมมา วางให้เพิ่นนำ นี่จ้ะ ได้หลายเติบอยู่ หมานคือเก่า ไปเบิ่งข้างหน้ากันต่อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดอก ใจบุ พ่อบ้านว่าอีกดอกหนึ่ง แต่ตุ่นเห็นตัวนี้ก่อน นี่ ขางาใหม่ ไปเบิ่งตุปุติปิทางพู้นค่ะ นี่ ไป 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 คนก็บ่หลายดอก ใส่ละ หืม โอ้โห น้อยคัก
โอ้โห
โอ้ ติปิอีหลี โอ้ สองดอก ดอกเห็ดดำหนึ่ง ปิอันหนึ่ง เห็ดอัน โอ้ ผึ้ง ปุติปิอีหลี ต้องอีก คันบ่นั่งส่องหาก็บ่พ้อ คันสิย่างดุมๆ หึ ว้าย เห็ดอะไร เห็ดยอ พี่น้อง เห็ดยอ ลายตาหน่อยเด้อ นี่จ้ะ เห็ดยอ อันนี้ก็เอิ้นเห็ดยอจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งยอ เอิ้นเห็ดผึ้งยอ ก็เอาไปก้อย ล้างให้สะอาดแล้วก็ผ่า ก้อย ใส่ข้าวคั่ว ใส่หัวหอม หอมเปรย์ ปรุงรส เปรี้ยวๆ ตัดขม แซ่บ เพราะว่าตุ่นก็บ่เคยกินดอกพี่น้องเอ้ย เว้าตามเขานี่ล่ะ ไป วนมาหม่องเก่าเลยนี่ บ่ได้ว่านี่ โอ้ย เศร้า เบิ่งป่าเห็ด แผนกมุ่นก็มุ่นจนดากเปียกหมดละ นั่นดิ เห็ดยอดอกหนึ่ง อี๋ บ่เห็นติ อี๋ สองดอก อี๋ ว้าย พี่น้อง เบิ่ง อี๋ ดอกใหญ่ ส่องบ่เห็นใบไม้ปก นี่ ปาดติโต หาอีก นี่ ตัดขาไปเรียบร้อยแล้ว คันบ่เห็นดอกน้อยนี่ก็คือสิบ่ได้ นี่ นี่ล่ะเห็ดยอ ตอนนี้ขายก็กิโลละ 200 เด้อพี่น้องเด้อ เห็ดยอ ตุ่นเก็บ คันไผต้องการก็สั่งได้ แต่เฉพาะในหมู่บ้านเด้อ ทางไกลบ่รับประกัน ย้านมันสิเน่า บ่มีแนวอัน เอาอากาศออกเนาะ เอิ้นอิหยังเกาะ สุญญากาศบ่ จั่งซั้นมันจั่งสิดี ไป หาต่อ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งต่อ ไปพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เฮ้ย หอมเพิ่นว่า นี่ ป่านี่มันป่าเห็ดเผิ้งอีหลีเด้นี่ มื้อเช้าก็มาหานี่ นี่ นี่ ตุ่นก็หาละเด้นี่ แต่ทางนี้ตุ่นบ่ได้หา หาแต่ทางนั้น เพราะว่าหมานทางนั้น ทางนั้นก็เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้ง เห็ดยอ บัดนี้บ่ได้มาทางนี้ เอาย่างอ้อมทีป ไป มันก็เป็นทาง ทางคนย่างนี่ล่ะ เห็ดยออีกดอกพี่น้อง ใกล้ๆ กันนี่ละ ย่างวนไปวนมาอยู่นี่ ดอกใหญ่ มา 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 คือเก่า ถุงมือก็จักปิวหล่นใส่ ตัวนี้ก็บ่ได้ตัดขาหรือตัดแล้ว ตัดขี้ดินบ่ออก ไป ไปต่อ ไปต่อ นี่พี่น้อง ดอกเผิ้ง กำลังตุปุติปิ เห็ดกอแดงพี่น้อง กำลังขึ้นจากขี้ดิน กำลังเริ่มออกแล้ว เห็ดกอ เห็ดกอ เห็ดไข่ กำลังเห็นออก นี่ ผู้หนึ่งหันก็ได้นี่ละ ดอกน้อยๆ ตะเปาะแตะแปะ หลายดอกแล้ว นี่ก็น่า บ่มีอีกบ่ อยู่ใกล้ๆ กันมักเป็นกลุ่มเลย เห็ดกอ นี่เด้ เห็นบ่ ว้าย น้อยๆ นี่ ปกไว้ซะ
หน่อยฮะ
หน่อยโพด <laughs> ปลูกไว้ ไป พออีกแล้วพี่น้อง นี่เห็ดป่า อยู่ในหลืบอีหลี คันบ่นั่งส่องก็บ่เห็น นั่งจ่อนั่งส่องจั่งพ้อเพิ่น เห็ดหมู่นี่ คันสิย่างดุมๆนี่บ่ได้กินดอกเด้อ รวมก็ได้หลายแล้วล่ะ ฮะ เห็ดผึ้ง ไปส่องต่อ หาพ้ออีกจักดอก ได้เห็ดอะไรเธอ เห็ดยอ หนึ่งดอก
ยอก้อยขม
เปิด เห็ดยอพี่น้อง สองดอก เบิ่ง ดอกไหม บานซะเต็มที่เลย เหาะ อุ้ย ก็ดอกน้อยๆอีก สองดอก สามดอก เสร็จละ เห็นบ่ เห็นบ่ ทางเขาก็หก เอาเลย อีกสามดอก ดอก <laughs> บานจนบอกจำฝ่ามือ โอ้ นี่ดิดอกหนึ่ง พี่น้องก็บ่บอกแน่ว่าอีกดอกหนึ่งอยู่นี่ โอ้ ต่อหน้า เห็นอีกบ่ ไป หมุนออก
เป็นบาน
พุ่นน่ะ
เอางามจัง
ดอกบานจนเต็มที่ ถุงเอาไว้ใส่โทรศัพท์ เปียก เปียก ฝนตกเมื่อคืน น้ำมันอยู่ในใบไม้ ย้อย ไปส่องอีก อีกดอกพี่น้อง หาหม่องนี้ล่ะ ซอกวนหาอยู่นี่ล่ะ ดำ ดอกมันดำ นี่ ก็เบิ่งมันอยู่จั่งซี้มันสิเห็นติ บ่สังเกตอีหลี ใต้ใบไม้ หมดแล้วมั้ง ไป ยุงก็กัด ยุงลายหลาย อะเนี่ย พี่น้อง เบิ่งเห็ดมันปู พุ้น ปื๊ด พุ้น พุ้น พี่ ทางพี่ไหม พี่ อาญะ พี่ กะแม่น มันก็บ่เห็ดปวก ไก่น้อย
ถุงใส่
ถุงก็เอามาในกระเป๋า ไปเก็บเฮา อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เลยตั้งกล้อง ภาพบ่ชัด โอ้ย เห็ดข้าวจี่ ผึ้งข้าวจี่ ถืกฝนจนเต็มที่เลย เสียงดัง อย่าเสียงดัง คนมา นี่ ไป ไป เห็นอีกแล้ว พี่ ย่างเป็นขาหลัก
ผมมองไข่ เห็ดเขียวหวาน เป็นข้อดอกเนี่ยมันต้องหอม
เก็บ
เต็ม
ไป พี่น้อง ไคแหน่ ย่างมาจังซี่ เฮาพ้อจังซี่ ไคแหน่ ย่างอยู่หั่นจนบ่เห็น ใส่ ดอกนี้ ไป เพิ่นมา เพิ่นอีหยังสิ
ก็ตัวว่าเลย
เห็นบ่ นี่ ไป ตะกร้าไปท่วม เห็ดอีหยังพี่น้อง สวย คือเป็นตึดๆ จังซี่ ตาย้าน นี่จ้ะ เอาเก็บ
โอ้ย จนมาเปื่อย
เอาเก็บหมด แต่ละ เอาเก็บไปก่อน โอ้ย โอ้ย เน่าเหรอ
คนที่ใต้
เน่าแหม ถืกน้ำจนเอแวะ สิเอาอยู่บ่ จนแมงวันเจาะเหรอ
เอาไว้มันเป็นเชื้อนะ
เหม็น พี่ดอก เอาดอกเดียวก็ได้ ใต้ฮ่มไม้ ไคแน่ บ่ถืกฝน
มันจะไม่หันพูดดีกว่า
นี่ เห็ดบ่
เออ เห็ดเผิ้งขี้ตดเป็นเห็ด
ตดนั่นล่ะ เหม็นปานนี้ ขี้ตด <laughs> มันเปื่อยแล้วมันเหม็น ตดคักๆ พู้น เพิ่นหมุนไปเอารถเจ้า พู้นพี่น้อง เห็นบ่ นั่นแหละ มันก็อยู่ป่าหกป่านนี้ก็ไผสิหมุนไปพ้อเนาะ
ข้างใน
ไป มีบ่ ไป บุ พี่น้อง เอาเก็บ เก็บ เก็บรถ นี่ คนบ่หมุนมาตัวนี้
จนสิเฒ่าแล้ว
เออ นี่ยังถืกฝนพู้นอีกดอกหนึ่งพู้น อยู่ทางพู้น พู้น พู้น ไป พู้นพี่น้อง ข้างหน้าพู้นไป
โอ้ ขึ้นเป็นเกียร์
จนสิไปทางเขาล่ะ ด้วย อันนั้นก็บ่เอามาใส่พี่ อันเห็ดขาวๆ น่ะ มุน โอ้ย อีแม่ ข้อยก็เพิ่งเคยเห็น พี่ ตั้งสี่ห้าดอก ป๊าด พี่ พู้น ป๊าด พี่น้อง นี่ เห็นไหม นี่ไหม นี่ ป๊าด พู้น พุ้ย ป๊าด พี่น้อง ป๊าด นี่ไหม เอ้า เห็นบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ปาดติโท อีพ่ออีแม่ แต่เคยพ้อเห็ด พู้นข้างในอีก ยัง ไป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 เบิ่ง นี่พี่น้อง โอ้ย จะสอนนำข่อยบ่นี่ ป๊าด เก็บเห็ดมาดงนี่ ผมแต่มาพ้อเห็ดนี่ ดอกใหญ่ดอกตี ดอก พี่น้อง ดอกอยู่มุมเนี่ย ไปหมุนไปกัน หมุนก่อน เก็บ เก็บ อุด เก็บยากนี่พี่น้องเอ้ย หัวข่อยน้ำเกาะหัว น้ำเกาะหัวข่อยไว้ แข็งแต่นี่ อู้ อู้ ดูขา อู้ ขา อู้ ขา ขา เอ้ย พี่น้อง เบิ่งนะ โอ้ บ่ มีบ่ โอ้ย มันบานจนบ่แห้งหรอ ตัดขาเลย
นี่เห็ดตับเต่า
โอ้ย แต่เคยพ้อ เคยเห็นเด้อ พ่ออีแม่ เก็บเห็ดมา <laughs> สะออนหลาย
แต่มันเฒ่าแล้ว
มันแก่จัดแล้ว
แต่ว่าทางไหนก็มี
นี่
มองมันบ่ได้ เต้ยแล้วไปเก็บอยู่ซี่นะ
ซี่นะ
โอ้ เห็ดตับเต่า
มาจ้ะพี่น้อง หมานๆ คือเก่า เต็มกะต่าเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นี่ เห็นบ่ พ้อหมู่นี่ไหม อุ้ย คุณก็บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น ก็พวมแต่เคยได้เก็บนี่แหละ เห็ดเผิ้งหยังก็
เห็ดเผิ้งข้าม เห็ดตับควายนี่แหละ
เห็ดตับควาย เห็ดตับเต่านะ
เออ มันเดียวกัน
เห็ดตับเต่า มื้อนี้ก็เห็ดมันปู ก็ได้หัดหนึ่งนี่แหละ แต่เห็ดนี่ก็สิประมาณเกือบแค่ 2 กิโลมั้งนี่ ที่เก็บได้นี่ ดอกมันใหญ่อีหลีพี่น้อง ป๊าด พี่ อันนี้ของเฮาก็เห็ดรวมอยู่นี่ มีเห็ดเผิ้ง เห็ดดิน เห็ดยอ เห็ดขี้เถ้าก็มี ไป โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ไปละจ้า อุ้ย สะออนเด้ จ้า ภารกิจมื้อนี้ พุ้นน่ะ เอ้ย เห็ดเผิ้งตับเต่า นี่เห็ดยอ ตัวนั้นเห็ดรวม เห็ดเผิ้ง เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดข้าวจี่ เห็ดขี้เถ้าก็มี นี่ละจ้า ผลงานวันนี้ของเราสองคน ล้นตา นี่ล้นตามื้อนี้ วันพระใหญ่ก็ล้นตา